สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะกลับมาพ้อกันเนาะค่ะมื้อนี้ฉวีวรรณบ่ได้มาเล่าสู่ฟังในเรื่องของการค้าการขายเนาะค่ะพอดี สิเอาของไปบริจาคซอยเหลือ พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะค่ะที่มากักโตเนาะค่ะ เนื่องจากว่าในชุมชนเนาะค่ะ ของชาวบ้านนาคำใหญ่นี่เนาะค่ะ คือทางผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็ อบต.รพ.สต.อสม.เนาะค่ะคือเพิ่นเป็นด่านหน้าเนาะค่ะเพิ่น เตรียมสถานที่ไว้ให้พี่น้องบ้านเฮาที่มาจาก ในพื้นที่เสี่ยงเนาะค่ะมากักโตค่ะฉวีวรรณก็เลยอยากนำของเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะก็บ่ได้หลายค่ะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆไปร่วมบริจาคนำเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะก็มีเป็นพวก น้ำดื่มแล้วก็เป็นมาม่าแล้วก็ กาแฟเนาะค่ะเป็นนี่ค่ะเป็นมีกาแฟนำส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาของพวกนี้ไป ขนไปรถเนาะค่ะแล้วก็สิเอาไปบริจาคอยู่ที่รพ.สต.ของบ้านนาคำใหญ่เนาะค่ะ ตำบลนาคำใหญ่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะค่ะ ก็อยู่ห่างจากร้านฉวีวรรณใช้เวลาเดินทางประมาณ5นาทีก็ฮอดนะคะเดี๋ยว สิเอาของไปขึ้นรถเลยเนาะค่ะ ขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ ออกจากหน้าร้านฉวีวรรณเนาะค่ะเดี๋ยว สิเลี้ยวซ้ายมือเนาะค่ะเพื่อสิออกไปทางถนนดำนะคะ ตอนนี้ธรรมชาติเลี้ยวไปทางใดก็เห็นสีเขียวค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ ถ้าไปซ้ายมือก็คือไปอำเภอกันทรารมย์ค่ะ ตอนนี้ฉวีวรรณสิเลี้ยวขวาเนาะค่ะก็คือสิไปทางอำเภอเขื่องในค่ะ ไป ที่ทำการรพ.สต.ก็คือ เป็นแบบอนามัยบ้านเฮานะคะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนาะค่ะ นี่ค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ กะผ่าน บ้านคนเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เลี้ยวไปทางใดก็เห็นสีเขียวค่ะ โอ้มี ไปเลยค่ะใกล้สิฮอดแล้วค่ะ นี่ค่ะด้านหน้าค่ะขวามือก็คือเป็นที่เห็นป้ายขาวๆเป็นรพ.สต.เนาะค่ะซ้ายมือสิเป็น อบต.ที่เห็นผ้าใบสีฟ้านะคะ เป็นพื้นที่ที่ให้พี่น้องบ้านเฮามากักโตเนาะค่ะ เลี้ยวเข้าไปในรพ.สต.ละค่ะ เดี๋ยวฉวีวรรณก็สิไปจอดรถอยู่ด้านหน้าเลยเนาะค่ะ เพื่อ สิเอาของลงเนาะค่ะ นี่ค่ะก็ใช้เวลาบ่กี่นาทีค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวสิขนของลงเลยเนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ